ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับผมกับรถทัวริงสายเดินทางคลาส หกร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับที่สำคัญนะครับตัวรถปี สองพันสิบแปด แบบนี้เราจัดให้กับโปรโมชั่นพิเศษที่ใช้เงินออกรถเพียงแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับไม่ต้องไปหาที่อื่นแล้วมาที่นี่ได้เลย SaleBike Rama สอง
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me, cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you.
ครับสวัสดีและสวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับพี่ๆมิตรรักแฟนรถที่เคารพทุกท่านนะครับผมเข้าสู่channel ของร้าน SaleBike Rama สองอย่างเป็นทางการกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับวันนี้นะครับอย่างที่บอกไว้นะครับว่าผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับผมมาชมกับสุดยอดรถทัวริงนะครับผมเอาใจสายเดินทางที่บอกได้เลยว่าดีกรีตัวรถคันนี้มาพร้อมกับคำว่า Made in Japan และที่สำคัญนะครับเจ้าตัวนี้สำหรับผมนะครับรถทัวริงคลาสไม่ถึงพันซีซีตัวนี้ยกให้เป็นที่หนึ่งในใจกันเลยทีเดียวเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้แน่นอนนะครับอยู่ตรงหน้าเราตอนนี้เรียบร้อยแล้วกับเจ้ายักษ์ใหญ่ของเราคันนี้เลยครับ Suzuki V-Strom ซึ่งเจ้าคันนี้นะครับตัวรถนะครับจดทะเบียนในส่วนของตัวปี สองพันสิบแปด สภาพสวยใสพร้อมใช้งานที่สำคัญนะครับตัวนี้เลขไมล์วิ่งเพียงแค่หมื่นกว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับผมของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับในส่วนของตัวออปชั่นต่างๆของตัวรถจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมๆกันในคลิปเต็มนะครับผมแต่ก่อนอื่นเช่นเคยนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมช่วยกันกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมกันนิดนึงนะครับผมและที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างครับและเราย้ำเตือนกันมาเสมอนะครับเพื่อไม่ให้พี่ๆทุกท่านได้พลาดทุกการอัปเดตรถใหม่คลิปใหม่และโปรโมชั่นใหม่จากร้าน SaleBike Rama สองของเรานะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านช่วยกันกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมรีวิวตัวรถคันนี้ของเรากันแบบจัดหนักและจัดเต็มกันเลยดีกว่าครับ เช่นเคยนะครับก่อนที่ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมไปชมกับรีวิวตัวรถคันนี้ของเรากันแบบจัดหนักและจัดเต็มนะครับผมตามสไตล์ร้าน SaleBike Rama สองของเรานะครับรถทุกคันที่มารีวิวให้ชมนะครับต้องขออนุญาตนะครับเรียนแจ้งในส่วนของราคาตัวรถรวมถึงตารางการดาวน์ผ่อนกันก่อนเลยครับผม ราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Suzuki V-Strom หกร้อยห้าสิบ ปี สองพันสิบแปด ของเราคันนี้นะครับเปิดจำหน่ายนะครับแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับกรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับตัวนี้ดาวน์เริ่มต้นอยู่เพียงแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมในส่วนของตารางการผ่อนนะครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ สี่สิบแปด เดือนครับงวดละ ห้าพันห้าร้อย กับอีก หก บาทนะครับในส่วนของ หกสิบ เดือนนะครับงวดละ สี่พันแปดร้อยยี่สิบเก้า บาทครับค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ตัวนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษฟรีค่าดำเนินการครับออกรถเบ็ดเสร็จพร้อมขี่นะครับ เก้าพัน บาทจบทุกขั้นตอนครับ ครับผมก็ได้รับชมนะครับและรับฟังในส่วนของราคาตัวรถรวมถึงตารางการดาวน์ผ่อนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดชอบใจถูกใจนะครับอยากได้เจ้าตัว V-Strom หกห้าศูนย์ ของเราคันนี้ไว้ครอบครองไว้ขี่ใช้งานนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับยินดีรับสายครับผมและยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถทุกท่านทุกสายเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพาทุกท่านนะครับมาไล่ชมรีวิวตัวรถคันนี้ของเรากันแบบจัดหนักและจัดเต็มกันเลยดีกว่าครับในส่วนอันดับแรกนะครับพาทุกท่านมาชมที่เลขไมล์ของตัวรถกันก่อนเลยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับ ในส่วนของเลขไมล์เจ้าคันนี้นะครับตัวรถวิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะครับตัวนี้เครื่องยนต์รถจบๆระบบไฟตัวรถติดครบรอบคันและนอกจากในส่วนของตัวระบบไฟติดครบแล้วนะครับเจ้า V-Strom ของเราคันนี้นะครับยังพ่วงมาในส่วนของตัวโหมดการขับขี่นะครับจะเป็นในส่วนของตัวระบบ traction control ที่ให้มาถึงสองระดับนะครับตัวนี้ใช้งานครบถ้วนและที่สำคัญสามารถเปิดและปิดตัว traction control ได้ด้วยนะครับ ถัดจากในส่วนของตัวชุดเลขไมล์ตัวรถนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านมาชมสภาพของตัวรถกันบ้างดีกว่าครับซึ่งออกตัวไว้เลยว่าเจ้าคันนี้สภาพตัวรถสวยใสมากๆนะครับสีเดิมโรงงานทุกจุดให้มานะครับเป็นสีเทาดำตัดเหลืองของตัวถังบอกได้เลยว่าโดดเด่นมีสไตล์ตัวสีคันนี้สวยงามนะครับเรื่องตำหนิคันนี้บอกได้เลยว่าไม่มีมาให้เห็นนะครับในส่วนของตัวรถศูนย์ตรงเรื่องเกิดอุบัติเหตุล้มชนหนักเจ้าคันนี้ไม่มีมาแน่นอนนะครับผมนอกจากนี้ครับมาดูในส่วนตัวชุดเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้กันนิดนึงดีกว่าครับบอกได้เลยว่าตามชื่อครับ V-Strom เครื่องยนต์ให้มาเป็นสองสูบ V นะครับพิกัดเครื่องยนต์นะครับขนาด หกร้อยสี่สิบห้า ซีซีนะครับบอกเลยว่าเจ้าคันนี้แรงสั่งได้กันแน่นอนนะครับผม ถัดจากในส่วนของตัวสภาพตัวรถและพิกัดเครื่องยนต์กันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับลืมแจ้งไปในส่วนของตัวเอกสารของตัวรถคันนี้เอกสารมีมาให้ครบๆพร้อมโอนนะครับกุญแจรถมีมาให้สองดอกตัวนี้เป็นสเปคญี่ปุ่นนะครับกุญแจเป็นกุญแจชิปนะครับมีมาให้ครบถ้วนคู่มือการใช้งานตัวนี้มีมาให้ด้วยและที่สำคัญนะครับในส่วนของตัวชุดภาษีพรบเจ้าคันนี้ไม่ขาดต่อครับผมนอกจากนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านนะครับมาชมในส่วนตัวชุดยางหน้าและยางหลังของตัวรถคันนี้กันนิดนึงดีกว่าครับเจ้าคันนี้นะครับเอาไปพร้อมออกทริปได้เลยยางหน้าหลังให้มาใหม่ๆดอกเต็มหน้ายางไม่แข็งนะครับผมมาดูในส่วนตัวชุดระบบเบรกของตัวรถกันนิดนึงดีกว่าครับในส่วนตัวระบบเบรกเจ้าคันนี้นะครับให้มาเป็นแบบเบรกแบบ เอ บี เอส ด้านหน้าเป็นดิสคู่สองฝั่งซ้ายขวาด้านหลังเป็นดิสเดี่ยวนะครับซึ่งเจ้าคันนี้นะครับ เอ บี เอส ทำงานสมบูรณ์และจานดิสนะครับสวยใสๆสุดๆเลยทีเดียวครับ ถัดจากในส่วนของตัวชุดเครื่องยนต์และเอกสารของตัวรถกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูสเปคคร่าวๆของเจ้าตัว V-Strom หกห้าศูนย์ ของเราคันนี้กันบ้างดีกว่าครับเริ่มต้นนะครับในส่วนของน้ำหนักตัวรถก่อนเลยพี่ๆหลายท่านอาจสงสัยนะครับว่าเห็นตัวรถขนาดใหญ่แบบนี้น้ำหนักต้องเยอะแน่นอนบอกเลยว่าคิดผิดนะครับเจ้าตัวนี้นะครับน้ำหนักตัวรถหนักเพียงแค่สองร้อยกว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ control รถง่ายมากๆเลยในส่วนของตัวความสูงจากพื้นถึงตัวเบาะนะครับเจ้าคันนี้นะครับอยู่เพียงแค่แปดสิบสี่เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ความสูงไม่เยอะนะครับตัวไม่สูงมากขี่เจ้า V-Strom หกห้าศูนย์ คันนี้ง่ายๆเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้ครับผมมาดูนะครับในส่วนตัวถังน้ำมันนิดนึงครับตามสไตล์แบบรถทัวริงนะครับถังน้ำมันต้องใหญ่ต้องจุน้ำมันได้เยอะนะครับเจ้าคันนี้นะครับน้ำมันเต็มถังตัวนี้จุได้อยู่ที่ยี่สิบลิตรนะครับเพราะฉะนั้นสายออกทริปเติมน้ำมันเต็มถังกดกันยาวๆได้เลยนะครับผม ถัดจากในส่วนของตัวชุดสเปคตัวรถคร่าวๆกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านมาชมนะครับผมในส่วนของตัวชุดออปชั่นเสริมที่ให้ติดรถมาจากโรงงานกันบ้างดีกว่านะครับว่าเจ้าคันนี้นะครับให้อะไรบ้างเริ่มต้นชิ้นแรกในส่วนตัวชุดการ์ดแฮนด์ก่อนเลยครับตัวการ์ดแฮนด์ตัวนี้นะครับให้มาขนาดใหญ่นะครับ save มือได้ค่อนข้างดีและที่สำคัญนะครับเห็นใหญ่ๆแบบนี้ตัวนี้นะครับลู่ลมตัดลมออกไม่ปะทะลมจนเกินไปนะครับนอกจากนี้ครับผมตามสไตล์รถ touring ขาดไปไม่ได้แน่นอนสำหรับชุด crash bar นะครับเจ้าคันนี้นะครับชุด crash bar ให้มาขนาดใหญ่ตัวนี้นะครับให้มาจากโรงงานยึดแน่นแข็งแรงนะครับ save ตัวรถได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวไล่กลับขึ้นมานะครับผมในส่วนของตัวช่องเสียบ power outlet ตัวนี้ก็มีมาให้ด้วยเดิมจากโรงงานนะครับตัวนี้กำลังไฟอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ สามสิบหก วัตต์ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับไล่ลงมานะครับผมในส่วนตัวด้านล่างนิดนึงนะครับผมในส่วนตัวชุดขาตั้งนะครับตัวนี้ให้มาพร้อมกับชุดขาตั้งเดี่ยวและขาตั้งคู่นะครับตัวขาตั้งคู่ตัวนี้ให้มาขนาดใหญ่จากโรงงานนะครับตั้งง่ายนะครับอย่างที่บอกว่าน้ำหนักตัวรถเพียงแค่สองร้อยกว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าตั้งง่ายตั้งสบายคนเดียวก็สามารถตั้งได้นะครับผม ไล่มาดูนะครับผมในส่วนตัวชุดด้านหลังกันบ้างดีกว่าครับเห็นหล่อๆเต็มๆแบบนี้นะครับด้านหลังให้มาพร้อมกับถาดยึดอุปกรณ์และชุดกันตกแบบจับด้านข้างนะครับสำหรับคนซ้อนตัวนี้ก็ให้มาจากโรงงานด้วยนะครับบอกได้เลยว่าแข็งแรงยึดดีมากๆนะครับนอกจากนี้นะครับขออนุญาตพาทุกท่านมาชมในส่วนตัวชุดโช้คด้านหน้าและด้านหลังของตัวรถกันนิดนึงดีกว่าครับด้านหน้าตัวนี้นะครับโช้คมานะครับไม่รั่วไม่ซึมตัวโช้คขนาดใหญ่นะครับบอกเลยว่าตกหลุมนุ่มนิ่มขี่สบายกันแน่นอนในส่วนตัวชุดด้านหลังนะครับตัวโช้คให้มาเป็นโช้คเดิมโรงงานอีกเช่นกันนะครับแต่ความพิเศษของโช้คตัวนี้นะครับคือสามารถปรับตั้งได้นะครับให้ผู้ใช้ผู้ขับขี่เลือกปรับตามความชอบตามการใช้งานของแต่ละท่านได้เลยครับผมมาดูในส่วนตัวชุดท่อกันบ้างดีกว่าตัวท่อคันนี้นะครับให้มาเป็นท่อเดิมก็จริงแต่บอกเลยว่าเขาทำทรงท่อมาสวยมากๆนะครับให้เข้ากับตัวรถดูมีมิติและที่สำคัญนะครับตัวท่อไม่เงียบแล้วก็ไม่รั่นจนเกินไปนะครับก็พาทุกท่านนะครับไล่ชมรายละเอียดของตัวรถมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพาท่านผู้ชมทุกท่านไปชมกับคลิปการสตาร์ทรถการ test ระบบไฟกันบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันด้านนอกเลยดีกว่าครับผม ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านนะครับมาชมกับคลิปการสตาร์ทรถและการ test ระบบไฟนะครับของเจ้าตัว Suzuki V-Strom ของเราคันนี้กันนะครับไม่ต้องตกใจนะครับที่ location อาจจะแปลกนิดนึงนะครับเนื่องจากวันนี้นะครับด้านนอกเกิดเหตุอุทกภัยน้ำท่วมหนักมากๆเลยต้องย้ายเข้ามาถ่ายกันด้านในนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปเปิดกุญแจ test ในส่วนของตัวระบบไฟตัวรถกันก่อนเลยดีกว่าครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านมาชมในส่วนของตัววิธีการเปิดปิด traction control ของตัวรถกันก่อนเลย ในส่วนของตัวปุ่มเปิดปิด traction control จะอยู่ที่ประกับด้านซ้ายตัวนี้นะครับกดเข้าไปที่คำว่า set หนึ่งที่ตัวนี้นะครับผมจะขึ้นวงรอบนอกมาแบบนี้นะครับก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปรับได้เลยนะครับจะเอาสองเอาหนึ่งหรือจะเอาปิดไว้นะครับอันนี้เดี๋ยวปิดไว้นะครับก็กดเซตกลับเข้าไปหนึ่งทีตัวนี้คือการปิด traction control เรียบร้อยหน้าปัดเรือนไมล์ตัวนี้บอกครบถ้วนนะครับรอบการทำงานความเร็วแล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์นะครับโอเคมาดูในส่วนตัวระบบไฟกันบ้างครับเดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับตัวนี้หน้าปัดเรือนไมล์โชว์ขึ้นครบนะครับแล้วก็ไฟสูงนะครับตัวนี้ติดขอบขอบครับผมมาดูในส่วนตอนสตาร์ทรถกันบ้างดีกว่าครับขออนุญาตกดสตาร์ทนิดนึงนะครับประกับอยู่ด้านขวาครับ กดสตาร์ทเข้าไปหนึ่งทีนะครับรอบเดินเบานับปัดเรือนไมล์นะครับคันนี้นิ่งๆนะครับผม ไม่มีโค้ดใดๆขึ้นโชว์นะครับตัวนี้ ไปวนดูรอบคันกันบ้างครับ แสงอาจจะไม่ค่อยสวยต้องขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับรอบเดินเบานิ่งเครื่องเงียบครับจบจบแรงๆสั่งได้ได้เลยมาฟังในส่วนของตัวเสียงท่อกันบ้างครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเบิ้ลเครื่องนิดนึงครับ ท่อนะครับผมไม่เงียบจนเกินไปแล้วก็ไม่รั่นจนเกินไปตัวนี้เป็นท่อเดิมโรงงานไม่ผ่านะครับเพราะฉะนั้นสายอุทยานถูกใจสิ่งนี้กันแน่นอนเสียงเครื่องนะครับ เครื่องเงียบครับผม พอพอตามสไตล์สูบวี ด้านหลังไฟท้ายนะครับตัวนี้ติดครบนะครับ สมบูรณ์ทุกจุดเราเช็คและ service ให้ไปที่เรียบร้อยแล้ว ยางใหม่โซ่สเตอร์ใหม่ครับตัวนี้ใช้ได้ยาวๆนะครับผมต้องขออภัยเรื่องแสงด้วยจริงๆนะครับ จบๆนะครับ สีสันรถก็สวยงามครับ พี่ๆท่านใดหารุ่นนี้อยู่นะครับบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดเลยทีเดียวครับผมสนใจยังไงนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับยินดีรับสายแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดับในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับ off run นะครับตัวนี้ทำงานปกติครับผม จบลงไปนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวกับเจ้าตัว Suzuki V-Strom หกห้าศูนย์ ปี สองพันสิบแปด ของเราคันนี้นะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับชุดของแต่งต่างๆของตัวรถรวมถึงตารางการดาวน์ผ่อนนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านสามารถกดดูเพิ่มเติมนะครับที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมและเช่นเคยนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านติดตามกันไว้ด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะพาทุกท่านมาชมกับรถรุ่นอะไรนะครับและยังมีโปรโมชั่นอะไรมานำเสนอกันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ